สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องหวยดีพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาฝากกันค่ะ เริ่มที่รัฐบาลไทยก่อนเลยนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวมานะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 164 187 787 และ 964 นะคะ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 87 61 และ 64 นะคะ ส่วนเลขล่างก็เด่น 9 นะคะ ก็ได้ให้ 69 09 และ 39 นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้ดูเลยนะคะ
ชุดต่อมาก็เป็นถุงทองนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ก็ได้ให้ล่างมานะคะ หลักศูนย์ค่ะ ก็ให้มาตัวเดียวนะคะ 03 นะคะ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เลยนะคะ ให้เลขตัวเดียวนะคะ ไม่ต้องคิดนานนะคะ ต่อมาก็เป็นล่างหางเดียวนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่ต้องกลับค่ะ ก็มีเลข 05 03 และ 53 นะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้ดูเลยนะคะ ชุดต่อมาพระธาตุชเวดากองนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวมานะคะ มี 397 และ 398 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็เด่น 9 นะคะ คือ 97 และ 98 ค่ะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยนะคะ
ชุดต่อมาเว็บคนรักงูนะคะ
ย้อนหลังไป 2 งวดนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ก็ได้ให้เลขเข้านะคะ 95 ค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ได้ให้เข้าอีกเช่นกันนะคะ 97 ค่ะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ก็จับคู่ให้แล้วนะคะ ได้เลข 2 หลักค่ะ มี 51 53 59 หลัก 8 มี 81 83 และ 89 นะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้ดูเลยนะคะ เพราะให้เข้า 2 งวดติดๆเลยค่ะ ชุดต่อมาเป็นเลขชน19สำนักนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งทางเราก็ได้รวบรวมเลขล่าง 2 ตัวท้ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ แต่ละสำนักก็ให้เลขเหมือนกันนะคะ นั่นคือ 3993 ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถแคปเอาไว้ดูเลยนะคะ เพราะว่าให้เหมือนกันทั้ง 19 สำนักเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ
ชุดต่อมาขวัญใจชาวบ้านนะคะ ย้อนไปงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวมานะคะ หลัก 9 ค่ะ 96 กับ 97 นะคะ ซึ่งก็ให้เข้านะคะ 97 ค่ะ ส่วนงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ให้เลขท้าย 2 ตัวนะคะ หลัก 4 ค่ะ 45 และ 46 นะคะ ถ้าชอบก็บันทึกไว้ดูเลยนะคะ ชุดต่อมาอาจารย์กรกาฬสินธ์นะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ได้ให้เลขชุด 3 ตัวมานะคะ ก็คือ 035 037 547 357 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็มี 03 04 05 34 35 37 45 47 และ 57 นะคะ ถ้าชอบก็แคปไปดูเลยค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ